ขอเชิญชวนคนทางบ้านเนาะมาต่อสองปีนำ P'Mai เนาะโอเค บริการดีน่ารักทุกอย่างเลยอะ
บริการดี มาเฮ็ดได้เลยจ้ะ
อ่ารวดเร็วสะดวกสบายเนาะ
รวดเร็ว
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะที่เราและก็ทีมงานนะคะมารอน้องๆแรงงานที่โรงพยาบาลบางปะกอกเก้าอินเตอร์ค่ะ เพื่อตรวจร่างกายนั่นเองนะคะ เราดูแลให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลใจเลยค่ะใช่เหรอครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนาะเป็นยังไงบ้างการบริการบริษัทพี่มาเจอครั้งแรก
ใช่ครับ เอ่อก็ว่าบริการดีนะครับ
เป็นดีนะ ต่อสองปีหลังราคาเท่าไหร่
สี่พันเก้าร้อยครับ
ได้จ่ายอะไรเพิ่มไหมคะ
อ่าไม่ได้จ่ายครับ
ได้จ่ายเพิ่มนะ ต่อสองปีหลังราคาเท่าไหร่คะ
สี่พันเก้าร้อยบาท
ได้จ่ายตังค์เพิ่มไหมคะ
ไม่ได้จ่ายครับ
ทำกับทำบัตรแรงงานกับพี่ครั้งแรกบริการของบริษัทเราเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับประทับใจ
ดี อันนี้ต่อ เอ็ม ยู สองปีหลังราคาเท่าไหร่คะสี่พัน
สี่พันเก้า
ได้จ่ายตังค่าตรวจเลือดเพิ่มไหม
ไม่ได้จ่าย
ไม่ได้จ่ายนะ การบริการบริษัทพี่ใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
ดีอยู่ครับ
ดีอยู่นะ ขอบคุณค่ะ